สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ใครรู้จักขนมสันนีมัง ขนมนี่กัดยังเชื่อว่าลอป๊ะตีแกเนาะ เป็นขนมของชาวมุสลิมค่ะ ชื่อว่าลอป๊ะตีแก แปลเป็นไทยก็คือกระโดดแทงนั่นเอง ก้อนสีเขียวๆที่เห็นโยนั่นกัดทำมาจากแป้งกือเจ้าเนาะ ทำมาจากแป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็ได้ความเขียวจากใบเตยแล้วแหละ แลไปแลมากัดโยคล้ายๆขนมเปียกปูนเยอะเนาะ หน้าตาก็จะคล้ายๆขนมเปียกปูนค่ะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะว่าลอป๊ะตีแกเนี่ยจะได้กลิ่นของใบเตยที่ชัดมากๆ หอมกรุ่นทุกคำที่เข้าปาก และก็ได้ความหวานจากน้ำผึ้งแว่น ตัดด้วยน้ำเทเค็มๆ รสชาติกลมกล่อม อร่อยจริงๆ สู้เอ้ย แล้วที่เห็นแดงๆอยู่นั่นกัดคือเหนียวแดงแล้วแหละ ที่เห็นเป็นสีแดงๆ ในจานก็คือข้าวเหนียวกวนสีแดงค่ะ ขนมลอป๊ะตีแกถุงนี้นั้นตูนเซอร์มา สิบ บาทยาแอ รถกับข้าวมาขายถึงหน้ารน ขนมลอป๊ะตีแกถุงนี้เนี่ยตูนซื้อมาในราคา สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ รถกับข้าวมาขายถึงหน้าบ้านเลย คำนี้ป้อนคนดูทานด้วยกันนะคะ